สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ติดอันดับนะคะเป็น6ลัคนาราศีที่มีเกณฑ์เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่ 16 พฤษภาคมปี 2566 นี้ค่ะและเหมือนเช่นเคยนะคะเราจะไม่ได้จัดอันดับค่ะว่าใครอันดับ 1 ใครอันดับ 2 หรือใครอันดับ 3 ค่ะเราก็จะยกมาและอธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนูก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูว่าทำไมคุณถึงติดโผเป็น1ใน6ลัคนาราศีที่มีเกณฑ์เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2566 นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะจะไม่ติดโผก็เป็นไปไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของดวงชะตาโคจรมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาค่ะและไม่พอเท่านั้นดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเองก็โคจรไปอยู่ที่เรือนปุตตะค่ะคือดาวโคจรไปอยู่ในจุดไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากดาวแรกเลยคือดาวพระศุกร์ค่ะดาวลาภะมาอยู่ในเรือนปัตตนิคุณจะได้โชคได้ลาภเป็นคนรักคู่รักใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจใครที่โสดอยู่ถ้าไปจีบไปชอบใครก็มีเกณฑ์จีบติดเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์นี้นะคะหรือว่าใครที่ต้องการหาหุ้นส่วนหาคู่ค้าหาคู่สัญญาหาคู่ partner ก็จะได้เจอกับคู่ค้าคู่สัญญาที่มีทัศนคติตรงกันมีความเห็นความชอบที่ดีต่อกันหรือบางคนนะคะอยากจะหาลูกค้าเพิ่มก็จะได้ลูกค้ารายใหญ่ในระยะนี้ได้ลูกค้ารายใหม่ในช่วงนี้แบบนี้ค่ะเกื้อกูลตัวคุณดีมากๆเลยประการต่อมาค่ะดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักนะคะอย่างเช่นอายุแฟนวันเดือนปีเกิดแฟนพศเกิดเบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ยนะคะสามารถที่จะนำตัวเลขเหล่านั้น มาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้ค่ะและไม่พอเท่านั้นสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูในระยะนี้ล้วนแล้วแต่จะนำมาด้วยความราบรื่นความสนุกสนานและความสำเร็จค่ะเพราะปุตตะนั้นหมายถึงความสำเร็จหมายถึงความสนุกสนานความรื่นเริงหมายถึงองค์ความรู้ มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่ะที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะได้รับสิ่งใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกใจชื้นใจฟูขึ้นมาเพราะฉะนั้นโชคลาภเล็กๆน้อยๆอาจจะมีเข้ามาทำให้ตัวคุณกระปรี้กระเป๋าหรือชุ่มชื่นหัวใจมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ก็ต้องบอกกันแบบนี้ค่ะดาวพระพุธแม้อยู่ในเรือนปุตตะแต่ก็อยู่ร่วมกันกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวแห่งความขัดแย้งเป็นไปได้นะคะที่ในระยะนี้อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกับคนใกล้ตัวโดยเฉพาะการทะเลาะกับคนรักคู่รักก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์และเรื่องของคำพูดคำจาด้วยนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ